สวัสดีครับ พระสมเด็จองค์นี้นะฮะ เป็นพระสมเด็จกรุใหม่บางขุนพรหมพิมพ์อกครุฑนะครับ พิมพ์อกครุฑในเจดีย์บางขุนพรหมมีหลายพิมพ์ทรงนะครับ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ที่ดูจากรูปภาพก็เห็นชัดเจน เป็นเอกลักษณ์ของพระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับคราบกุก็เกาะจับพองามนะฮะเส้นสายต่างๆมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพโดยเฉพาะเส้นซุ้ม แล้วก็เส้นแขนนะฮะ ผิวพรรณก็เป็นลักษณะผิวของกระเบนนะครับ มีความงดงามมาก ด้านหลังเส้นของสี่เหลี่ยมชิ้นฟักก็เป็นเส้นโค้งเพ้า ไม่เป็นเส้นตรงเหมือนบรรทัดนะครับซึ่งเกิดจากการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของพระที่บรรจุอยู่ในเจดีย์บางขุนพรหมนะครับส่วนตายางนะฮะ ถูกปั๊มติดด้านหลัง แล้วก็เส้นสายของน้ำหมึกค่อนข้างจะเลอะนะฮะก็แสดงว่าพระองค์นี้ ขณะปั๊ม หลังพระยังมีความชื้นอยู่นะครับสีของน้ำหมึกออกไปทางสีน้ำเงินม่วงนะฮะประเดี๋ยวต้องดูในกล้องกำลังขยายสูงอีกทีหนึ่งนะครับ ที่กรุ บางส่วนก็ถูกน้ำหมึกปั๊มทับติด พระสมเด็จพิมพ์อกครุฑแสดงถึงอำนาจบารมีและก็ยศถาบรรดาศักดิ์นะครับเพราะว่าครุฑเนี่ย เป็นพาหนะของพระนารายณ์ พระนารายณ์เป็นตัวแทนของคิงหรือพระมหากษัตริย์นะฮะ ดังนั้นคนที่มีอาชีพรับราชการใช้พระสมเด็จพิมพ์อกครุฑก็ถือว่าถูกโฉลกนะฮะส่งเสริมให้มียศถาบรรดาศักดิ์มีอำนาจมีบารมีนะครับ ด้านข้างนะฮะ การตัดขอบบ่งบอกว่าเป็นการตัดขอบด้วยมือนะฮะตามรอยปีรอยแยกก็มีขี้กูลงไปฝังติดอยู่แล้วก็มีปูนงอกขึ้นมาเกาะ ด้านในองค์พระก็ถือว่า กดพิมพ์ได้ลึกนะฮะ องค์พระนูนเด่น มีความงดงามเป็นอย่างยิ่งนะครับ อันนี้เป็นด้านหลังนะฮะ เป็นผิวหางกระเบนนะฮะจุดสังเกตที่เราต้องควรจะ พิจารณาอย่างจริงจังก็คือเส้นของสี่เหลี่ยมชิ้นฟักนะครับเพราะว่าถ้าองค์ไหนเส้นสายตรงเป๊ะเหมือนเป็นบรรทัดนะฮะไม่มีรอยปีรอยแยกไม่มีเว้าไม่มีโค้ง ก็น่าจะ ก็ต้องคิดไว้ก่อนว่าไม่น่าจะใช่พระสมเด็จ ที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหมนะครับ ด้านหน้านะฮะพิมพ์ทรงก็เป็นเอกลักษณ์นะฮะ ก็จำลักษณะพิมพ์ทรงไว้ นะครับ เราไม่สามารถจะชี้ตำหนิ เส้นสายต่างๆได้นะครับเพราะว่าพระที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหมจะมีการเปลี่ยนแปลง ทางกายภาพสูงนะฮะก็ เราต้องจำลักษณะของแม่พิมพ์ของพิมพ์ทรง แบบคร่าวๆนะฮะแล้วก็เน้นในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเน้นในเรื่องของ การดูความเก่านะครับ ภาพนี้เป็นภาพที่ถ่ายด้วยกล้องกระขยายสูงด้านหลังนะฮะ น้ำหมึกเป็นสีน้ำเงินม่วงนะครับ ที่มีสีคล้ำๆแบบนี้แสดงว่าน้ำหมึกปั๊มทับขี้กรุนะฮะ ก็แสดงว่าพระองค์นี้มีขี้กรุ อยู่บนหลังพระมาก่อนที่จะปั๊มตา วัดนะครับ ภาพนี้ก็เช่นเดียวกันนะฮะเป็นลักษณะของน้ำหมึกนะครับ ด้านหน้านะฮะสังเกตดูผิวเป็นผิวหางกระเบนนะฮะ มีความแกร่งเส้นซุ้มมีการเซตตัวชัดเจนนะฮะดูสังเกตดูได้จากเส้นสายนะฮะ มีบิดมีเบี้ยวมีหนามีบางมีเว้ามีโค้งนะครับ เส้นนี้เป็นเส้นใยธรรมชาตินะครับ ที่กรุก็สารพัดชนิดลงไปเกาะจับติดนะฮะเราเห็นสีดำสีเทา เห็นลักษณะเหมือนฝุ่นเหมือนขี้ผงนะครับ เห็นเศษไม้ใบหญ้าลงไปเกาะจับติดแล้วก็มีปูนงอกขึ้นมาเกาะทับไว้อีกที แต่นี่ความเป็นธรรมชาตินะฮะเจออย่างนี้ก็ต้องรีบเก็บนะฮะ เพราะว่าแบบนี้ต้องใช้เวลา นานมากถึงจะมีลักษณะการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ จนถึงขั้นนี้นะครับ เจอแบบนี้เราก็ตัดสินใจได้ง่ายนะฮะว่าพระองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุคและก็เป็นพระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหมนะครับ ตรงนอกเส้นซุ้มผิวก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะฮะสูงสูงต่ำต่ำ ที่กรุอยู่ฝั่งนี้นะฮะ อันนี้เป็นภาพด้านขวาขององค์พระนะฮะตรงนี้เป็นเส้นซุ้มตรงนี้เป็นพื้นผิว ตรงนี้เป็นตรงขอบนะครับ ไม่ว่าจะดูตรงจุดไหนนะก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพปรากฏให้เราเห็นนะครับ ผิวนะฮะสูงสูงต่ำต่ำเป็นผิวโลกพระจันทร์ผิวมะระผิวมะกรูดนะครับ ถ้าคุณศึกษามานานๆนะได้เห็นบ่อยๆ ก็จะเข้าใจธรรมชาติของพระสมเด็จนะฮะ ว่าอย่างไรก็ตามพระสมเด็จต้องมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ นะครับ แล้วก็ต้องมีความเก่าปรากฏให้เราเห็น ส่วนมวลสารต่างๆนะฮะก็มันอาจจะเจอบ้างไม่เจอบ้างก็แล้วแต่มวลสารในครกนั้น สมเด็จท่านจะมีมวลสารอะไรบ้างที่ผสมอยู่นะครับ ไม่ใช่ว่าพระสมเด็จ ไม่มีมวลสารแบบนี้ จะกลายเป็นพระไม่แท้ก็ไม่ได้นะครับ บางครั้งมวลสารก็ซ่อนอยู่ในเนื้อนะฮะ ดังนั้นเราต้องมาสังเกตดูการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะฮะเป็นจุดที่เราต้องมาตัดสินใจว่าองค์นี้ใช่หรือไม่ใช่นะครับ ตรงนี้เป็นลักษณะของฐานนะฮะ ผิวพรรณก็สูงสูงต่ำต่ำนะฮะ ในส่วนที่ต่ำจะเป็นสีน้ำตาล ในส่วนที่สูงจะมีลักษณะเป็นสีขาวใสๆแบบนี้นะครับ ภาพนี้เป็นหัวเข่าขวานะฮะ ตรงนี้เป็นขี้กรุ ภาพนี้เป็นหัวเข่าซ้ายนะฮะ ไม่มีเส้นชายจีวร พระสมเด็จจะมีเส้นชายจีวรเฉพาะพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่เท่านั้นนะครับ องค์แขนก็วางงดงามนะฮะ ผิวตรงหน้าท้องก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ในพื้นที่ส่วนที่ต่ำตามซอกแขนก็มีขี้กรุลงไปเกาะจับติดนะฮะ เนื้อในจริงๆเป็นสีขาว สีน้ำตาลที่เราเห็นก็อาจจะเกิดจาก คุณลักษณะพิเศษ ของเจดีย์บางขุนพรหมนะครับ พระอุระนูนเด่นงดงามนะฮะ แต่อย่างไรก็ตามก็ยังมีรอยแตกรอยแยกนะฮะ มีการเซตตัวเนื้อเป็นก้อนๆนะครับ ภาพนี้เป็นเส้นซุ้มด้านบนนะฮะ ช่วงนี้ขี้กรุลงไปเกาะจับติดค่อนข้างจะเยอะนะครับ พระพักตร์นะฮะ ก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพปรากฏให้เราเห็นอย่างชัดเจนนะครับ มีรอยแตก มีการเซตตัว เนื้อแกร่งเหมือนหินนะครับ ตอนนี้เรามาดูองค์พระองค์จริงด้วยกล้องขนาดใหญ่สูง ไปพร้อมๆกันเลยครับ เริ่มจากใบหน้าหรือพระพักตร์นะครับ เป็นลักษณะพิเศษของพิมพ์อกครุฑนะฮะ หน้าอกเขาจะใหญ่ๆแบบนี้นะฮะ โหนกๆนะครับ วงแขนก็ตีโค้งเล็กน้อยนะฮะ ทั้งสองข้างนะครับ การนั่งจะเป็นการนั่งขัดสมาธิเพชรนะฮะ ไม่มีเส้นชายจีวร ฐานบัวค่อนข้างใหญ่ๆนะฮะ แล้วก็เนื้อก็มี การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพปรากฏให้เราเห็นผิวสูงๆต่ำๆนะครับ เป็นผิวมะกรูดผิวโลกพระจันทร์นะครับ อันนี้เป็นฐานสิงห์นะฮะ ก็ ใหญ่พอสมควรนะครับ ถัดลงมาล่างสุดก็เป็นฐานล่างสุดหรือฐานเขียงนะฮะ เส้นซุ้มเขาจะเชื่อมติดกับฐานล่างสุดนี่นะฮะ เชื่อมติดกับฐานเขียง ตามขอบก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพปรากฏให้เราเห็นนะครับ ประเดี๋ยวมาดูด้านหลังนะฮะแล้วก็ หาที่ตำแหน่งที่จะหยดน้ำยาเช็คอายุแผ่นไซส์ ตอนนี้เราอยู่ด้านหลังนะฮะสังเกตน้ำหมึกนะฮะ ค่อนข้างจะเลอะนะฮะเนื่องจากขณะปั๊ม หลังพระน่าจะมีความชื้น ยังเปียกอยู่นะครับ น้ำหมึกบางส่วนก็ปั๊มทับที่กรุนะฮะ สีของน้ำหมึกเป็นสีน้ำเงินม่วงนะครับ ตรงนี้ด้านหลังที่กรุก็จับติดบางๆนะฮะ ผิวพรรณ ด้านบนที่เรากำลังดูตรงนี้นะฮะ ก็มีลักษณะแกร่งนะครับ มีผิวที่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะฮะ เป็นลักษณะผิวหางกระเบน ตามขอบก็มีร่องรอยของปูนงอกขึ้นมานะครับ พระสมเด็จบางขุนพรหมกรุใหม่นะฮะเป็นพระสมเด็จที่ ดูง่ายนะครับ แล้วก็ปลอมยากถ้าท่านได้เห็นพระสมเด็จแท้ๆ ที่ธรรมชาติสร้างสรรค์จริงๆ ก็จะจำได้นะฮะ ประเดี๋ยวจะหยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ตรงตำแหน่งนี้นะครับ หยดน้ำยาลงไปแล้วน้ำยาก็ไหลกระจายนะเนื่องจาก เนื้อพระมีขี้ฝุ่นค่อนข้างจะเยอะนะครับ เป็นลักษณะธรรมชาติของพระที่อยู่ในกรุนะฮะ แต่ก็ยังเห็นฟองอากาศขึ้นมาโอเคนะฮะก็ถือว่าใช้ได้ น้ำยาที่เราหยดลงไปนะฮะ ถ้าทิ้งไม่นานก็จะทำให้พระด่าง สังเกตดูสีนะตะกี้เป็นสีของ พื้นผิวที่เปียกน้ำอยู่เลยนะฮะแต่ตอนนี้แห้งแล้วนะ ก็เป็นลักษณะของขี้กรุนะเป็นประเภทฝุ่นที่ลงไปเกาะจับติดไว้นะทำให้น้ำยา กระจาย ไม่เกาะเป็นเม็ดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันต่อนะฮะ ด้านหน้าธรรมชาติของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจนนะฮะ ตอนนี้เรากลับมาดูด้านหน้านะฮะ มาดูการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของเนื้อพระนะครับ สังเกตดูเส้นสายนะฮะ เส้นแขน เส้นซุ้ม จะมีการเซตตัวอย่างชัดเจนนะครับ ผิวเป็นผิวหางกระเบนนะครับ ตอนนี้กล้องกำลังจับโฟกัสในพื้นที่ส่วนที่สูงนะฮะ อย่างเช่นเส้นซุ้ม ตรงหน้าอกตรงใบหน้านะฮะ ถ้าจะดูพื้นผิวก็ต้องปรับโฟกัสใหม่นะครับ พระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์อกครุฑนะฮะ เป็นพระกรุใหม่บางขุนพรหม มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ค่อนข้างจะเยอะนะฮะ มีเอกลักษณ์ของพระสมเด็จบางขุนพรหมชัดเจนนะครับ พระสมเด็จพิมพ์อกครุฑ บ่งบอกถึงอำนาจบารมียศถาบรรดาศักดิ์นะฮะ เหมาะสำหรับผู้ที่มีอาชีพ ทำงานในระบบราชการนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ